สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม ที่วันนี้นะครับก็มารีวิว อุปกรณ์นะครับเครื่องปั่น นะครับอุปกรณ์เครื่องปั่นนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นใบมีดนะครับใบมีดรุ่นสิบสองฟันเฟืองนะครับหกใบพัด หกแฉกนะครับสามใบพัดหกแฉก นะครับหกแฉก เกลียวห้าชั้นนะครับ เกลียวห้าชั้นแล้วก็เฟืองสิบสอง สิบสองฟันเฟืองนะครับฟันเหล็กนะครับสิบสองฟันนะครับผมตัวนี้ใช้ กับเครื่องปั่น รุ่น ใหม่ๆนะครับที่เป็นโถใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีไม้กวนอันใหญ่ๆก็คือใช้ได้หลากหลายยี่ห้อนะครับตัวนี้หลากหลายยี่ห้อนะครับผมก็ตัวนี้นะครับ ราคา ชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับค่าจัดส่ง หกสิบห้าบาทนะครับแบบโอนเงิน จัดส่งแบบปลายทางนะครับค่าส่งแปดสิบบาทนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ถอดนะครับอุปกรณ์ถอดแป้นจานที่ติดกับตัวโถนะครับซึ่ง ต้องใช้ นะครับตัวนี้อันละเก้าสิบบาทนะครับอันละเก้าสิบบาทนะครับตัวถอดอันนี้นะครับผมก็แข็งแรงทนทานนะครับ เนี่ยครับ ปรับระยะได้นะครับเพราะว่าเขาจะบีบเข้าแล้วคลายออกได้นะครับแข็งแรงนะครับ ก็ เหล็กอันละเก้าสิบนะครับผมตัวนี้ ใบมีดชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม สนใจก็ทักกันมาได้นะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับผมหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมก็ยี่ห้อที่ใช้นะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับ เราก็ไปหาข้อมูลมาได้อาจจะไม่ครบถ้วนนะครับเพราะว่าตัวนี้ใบมีดรุ่นนี้ใช้ได้หลากหลาย ยี่ห้อหลากหลายรุ่นนะครับผม ก็มันจะมีพวก otto นะครับ nanotech นะครับ misawa นะครับต่างๆนี่นะครับรุ่นนะครับ Clears Oxygen นะครับ Serrano นะครับผม เจ ที ซี นะครับ iMix นะครับแชมป์นะครับ ซูซิม เอทนะครับ แล้วก็ โอ ที เจ นี่น่าจะเป็นรุ่นนะครับ โอ ที เจ ไม่ทราบ ว่าใช้รุ่นหรือว่ายี่ห้อนะครับตัวนี้ iBerg นะครับตัวนี้ iBerg อันนี้ Turbo บี แอล เจ็ดหกเจ็ดนะครับผม e-Bender นะครับ มาร่านะครับผม Remix นะครับนี่ก็คือรุ่นนะครับ Remix ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับแล้วก็ Smile Blender นะครับ บี เอ แปดสองแปดนะครับ For Kids อ่า Smart Home นะครับและยี่ห้ออื่นๆที่ รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับผมตอนนี้เราเอาข้อมูลมาคร่าวๆนะครับผมยี่ห้อตามที่มีขายตามท้องตลาดแล้วก็ใช้ใบมีดรุ่นนี้ได้นะครับผม บาก แล้วก็มีบากซ้ายขวาด้วยนะครับเมื่อกี้ลืมไปนะครับมีบาก บาก บากซ้ายขวานะครับผมตัวนี้ อย่างดีเลยใบอย่างหนานะครับผมใบอย่างหนาก็ สนใจก็ทักกันมาได้นะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับผม หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมตัวนี้ ใบมีดชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับผมตัวถอดอันละเก้าสิบบาทนะครับผมสนใจก็ทักกันมาได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผม โอเคนะครับผมทริปนี้อ่ะทริปรีวิวนะครับ ใบมีด เครื่องปั่นนะครับแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือในการถอดใบมีดนะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ